พี่ก็อยากไปกินไปกินอยู่ไว
เมนูต้องไอ้กุ๊กเลย ทำเย็นหรือทำกลางวันหรือทำตอนนี้เนี่ย
ตอนเย็นนี่
อ๋อ
ตอนค่ำนะ
มีไอ้น้ำไอ้นั่นขวดนึงตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
ไอ้
น้ำที่
น้ำนั่นน่ะแดงๆน่ะ
น้ำเมาอ่ะน้ำเมาอ่ะ
น้ำเมาน้ำเมา
น้ำเมา
เมื่อคืนกินไม่หมดเลย
ไอ้กุ๊กอ่ะ
มันน่ะกินคนเดียวยังกินไม่หมดเลย
อ๋อต้องมีหมูกินกับพี่วัน
คืนนี้แหละพี่วันเพราะไม่ได้อยู่เวร
จ้องจ้อง
ใช่ต้องสลับแก้วกัน
คนเดียวไม่อร่อยไม่แซ่บ
นั่งกินไปดูรถไปสบาย <laughs> เมื่อคืนก็ยังติดอยู่นะพี่หมวยก็จะ ตี 1ตี 2นู่นน่ะมั้ง
ติดแบบนี้เหมือนกันไหม
น่ะอย่างนี้แหละแล้วมันเป็นช่วงๆไง
อ๋อเป็นอ๋อมันก็เป็นช่วง
มันติดช่องทางพิเศษนะเมื่อคืนน่ะเพราะว่าคนมันไปลักเปิดอีตรงขายวัดอะไรอะมิตรภาพข้างบนน่ะ
ก็นั่นไง เหรอ
มันไปลักเปิดอีตรงจุดนั้นกันแล้วมันก็เลยติด
เหรอ